สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 18 กันยายน 2566 นะครับ สถานการณ์ของ SET นั้นก็ย่อลงมานะครับ ลบอยู่ 7.68 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,534.50 จุดนะครับ ซึ่งก็เป็นไปดังที่เราคาดเดากันของเมื่อวานนะครับของเซตก่อนหน้านี้นะครับ ที่บ่งบอกว่า SET ในวันที่ 18-19 จะเป็นลักษณะเช่นไรนะครับ เราก็ทำนายว่าราคามันคงยังจะต้องกดลงมาตามจังหวะของเครื่องมือของเขาที่บ่งชี้นะครับ ส่วน MAI ก็ยังบวกอยู่ 0.17 จุดนะครับ อยู่ที่ 475 นะครับ ส่วนราคาทองคำนะครับอยู่ที่ 1,828.98 ออนต่อดอลลาร์นะครับ ถือว่าบวกขึ้นมานะครับ ก็น่าจะ sideway ขึ้นไปต่อนะครับ Brent spot ก็ยังคงบวกขึ้นไปต่อนะครับ อยู่ที่ 94.54 บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ เช่นเดียวกันกับ WTI นะครับ WTI ก็บวกขึ้นไป 91 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ สีเขียวอื้อเลย มาที่ราคาค่าเงินบาทก็แข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะ sideway ขึ้นไป แตะ 36 บาทนะครับสำหรับตัวดอลลาร์นะครับ ถ้าเราเข้าไปดูในกราฟก็เป็นจังหวะ sideway up คือหมายว่ามันจะอ่อนตัวขึ้นไปอีก แต่ตอนนี้มันย่อลงมาเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ 35.62 เยอะบาทต่อ US ดอลลาร์นะครับ เช่นเดียวกันกับราคาค่าเยนเงินเยนนะครับ ก็ 147.69 เยนต่อดอลลาร์นะครับ วันนี้เราจะไปดูนะครับเพื่อเก็งกำไรนะครับ เราจะเอาตัวที่นักลงทุนนิยมเข้าก็คือตัว most active volume นะครับ ไปดูใน most active volume ซึ่ง most active volume ก็จะมีทั้ง MAI แล้วก็ SET นะครับ โดยเราจะเอาของฝั่ง MAI สัก 2 ตัวนะครับ ก็เอาของ SET สัก 2 ตัวนะครับ ก็ดูโดยภาพโดยรวมว่าจะสามารถเก็งกำไรได้ต่อไปหรือเปล่า มาที่ MAI ก่อนนะครับ MAI นี้ก็ที่ TAKUNI นะครับ TAKUNI กรุ๊ปนะครับ จังหวะของเขาวันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.11 จุดนะครับ แล้วก็อยู่ที่ 1 บาท 84 สตางค์นะครับสำหรับนะครับราคาก็ยังคง sideway ขึ้นมา เพราะว่า 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 16.46% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 6.98%แล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ยังคงบวกต่อที่ 5.41 4114% นะครับ มี PE 14.34 เท่านะครับ แล้วก็มี yield อยู่ที่ 1.73 นะครับ มี EPS เพียง 0.02 นะครับ แล้วก็มี DPS เพียง 0.03 นะครับ แต่ว่ายังคงทำกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับ TAKUNI ในตลาด MAI นะครับ เข้าไปดูว่าจังหวะของเขานั้นจะเก็งกำไรกันอย่างไรต่อไปนะครับ จังหวะของเขาก็กำลังจะเป็นการเลือกข้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ากำลังจะเป็นเลือกข้างขาขึ้นนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ กำลังขาขึ้นเพราะว่าอะไรครับ MACD RSI ชี้ขึ้น MACD ยังคงยืนอยู่เหนือเส้น Signal นะครับ ก็เป็นจังหวะค่อยๆ sideway up ขึ้นไป ตอนนี้ราคาก็ปิดอยู่ที่ 1.84 จุดนะครับ มี volume เข้ามานะครับของวันนี้นะครับ ซึ่งของ NNV ก็คือนักลงทุนต่างประเทศก็ต้องรู้ตอน1ทุ่มวันนี้นะครับดังนั้นก็ต้องรอต่อไป ส่วน volume วันนี้ก็มีเข้า 22.21 million นะครับ หรือ 1 22.2 22 M นะครับ ราคาก็ดูเหมือนว่าเขาเลือกข้างนะครับของ Bollinger Band เสร็จแล้ว แม้ว่ามี Parabolic SAR อยู่ในบนนะครับ แต่ว่าราคาพุ่งขึ้นเหนือแสดงว่าราคาจะ sideway แล้วก็ พยายามเปลี่ยนทิศทางจากเดิม sideway up ให้เป็น sideway จากเดิม sideway down ให้เป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่าจะมีโอกาสทำกำไรต่อไปในอนาคตสำหรับ TAKUNI นะครับ ก็เรียนให้ท่านทุนลองพิจารณาดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ ตอนนี้ราคาบวกขึ้นไปนะครับ ตัวแรกนะครับก็ผ่านไปมาที่ตัวที่2นะครับเป็น ZIGA นะครับ ZIGA ซึ่งผลบวกของการรายงาน F45 มาถือว่าเป็นผลบวกที่ดีนะครับ แล้วเขาก็บวกขึ้นมาแรงนะครับแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อย่างที่เราเล่าให้ท่านฟังหลายครั้งว่า เสีย ก็มีการ ในห้างนะครับในห้างก็มายืมเงินดอกร้อยละ15นะครับกับ ZIGA นะครับ3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 40.11% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นไปถึง 50% นะครับแต่ว่า1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ย่อลงมาเหลือ 3.15% นะครับไม่มี PE ไม่มี yield นะครับไม่มีการปันผลนะครับแต่ว่ายังคงทำกำไรแล้วก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ เข้าไปดูจังหวะของเขานะครับก็จะเห็นว่า จังหวะของราคานั้นก็พุ่งกระเตื้องขึ้นมานะครับเห็นได้จาก RSI ชี้ขึ้น MACD Sideway ด้านข้างนะครับ ชี้ขึ้น MACD Sideway ด้านข้าง volume เข้านะครับ volume เข้าเล็กน้อยนะครับ ก็วันนี้ก็เข้ามา 20.68 M นะครับหรือ million นะครับ ก็เป็นจังหวะ sideway แล้วค่อยๆกระเถิบขึ้นไปยืนอยู่เหนือใกล้ๆเส้น2และวันนะครับ สามารถพุ่งทะลุเส้น2รายวัน แล้วก็ รักษาระดับ sideway ไปด้านข้างได้หรือเปล่าก็ต้องลุ้นกันต่อไป เพราะว่า ZIGA ดูเหมือนว่า กำลังกลับเทรนมาแล้วนะครับ เดิม trend เป็น trend sideway down แต่ตอนนี้ trend เริ่ม sideway ไปด้านข้าง แล้วก็จะเป็นไปอย่างที่เรา มุ่งหวังก็คือเขาจะ sideway up ขึ้นไป เมื่อ sideway up ขึ้นไปราคาก็จะยืนเหนือเส้น2รายวัน นี่คือการกลับตัวกลับมาของราคา ZIGA นะครับ เมื่อ week หรือเดือนนี้นะครับหรือปีนี้ ทำกลับมาได้แล้วปีหน้าก็อาจจะมีการปันผลในไตรมาสที่ 1 ถัดไป ราคาก็เลยจะพุ่งขึ้นไปไปที่ 3 บาท 4 บาทไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ ZIGA ถ้านักลงทุนก็ลองอ่านเกมดูนะครับ ว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือ ของ 2 ตัวของ MAI นะครับ ทีนี้จะไปดูที่ SET กันนะครับ SET วันนี้นั้นนะครับก็ยังคงเป็นตัวของ COCOCO ซึ่ง มี volume เข้ามาแล้วก็ราคาก็พุ่งต่อไปนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 3 ของ COCO นะครับ ซึ่งวันที่ 3 ก็3%นั้นแล้วก็ 1 เดือนนั้นแล้วก็ 1 อาทิตย์นั้นเขาก็จะนับเท่ากันหมดนะครับ ก็คือ 24.68%นะครับ มี PE 33.29 แล้วก็ไม่มียิวไม่มีการปันผลนะครับ เพราะว่าเป็นหุ้นเข้ามาใหม่นะครับ ก็ทำกำไรได้เพียงกำไรต่อหุ้นก็คือ EPS อยู่ที่ 0.18 นะครับ ส่วนราคานั้นก็ยังคง sideway ขึ้นไปไปดูจังหวะของราคานะครับ ราคาของเขาก็คือดูเหมือนว่าจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป อันนี้คือ 3 วันที่ผ่านมานะครับ เราขยายขึ้นมาดูนะครับ ราคาก็ค่อยๆสูงขึ้นไปนะครับ แน่นอนว่ามีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปที่ 10 บาทนะครับ ราคาก็ มีโอกาสนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เปิดกระโดดขึ้นไปด้วยนะซะด้วยนะครับ เกือบถึง 10 บาทนะครับ ไปที่ 9.9596 นะครับทำ new high ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า บอกตรงๆ ตรงนี้ก็ยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปดูได้จาก MACD เขายังคงชี้ขึ้นนะครับ แม้ว่าวันนี้จะมี volume เข้าเพียง 90.24 M หรือ million นะครับ เพราะฉะนั้น ในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะ sideway ขึ้นไปได้อีก เพราะว่าเป็นจังหวะขาขึ้น แล้วก็หลายท่านที่กำลังเก็งกำไรราคาก็อาจจะพุ่งขึ้นต่อไป เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะที่เขานิยมกัน เราก็ต้องนิยมตามกันไปนะครับ ทางทุนลองพิจารณาดูก่อนนะครับ จะนิยมต่อหรือยังไงดีก็ดูเหมือนว่าเขากำลังจะเริ่มย่อตัวนะครับ เพราะว่าใกล้ 10 บาทเข้าไปนะครับก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ทางทุนครับ ถัดมาวันนี้ SET ลบนะครับ SET ลบลงมานะครับ เพราะฉะนั้นราคา volume หลายตัวก็คือลบลงไปนะครับ ตามจังหวะของ SET นะครับ อย่างเช่น RABBIT นะครับ RABBIT นี่ก็ราคาย่อลงมาลบไป 0.02 จุดนะครับอยู่ที่ 0.73 นะครับก็ราคาย่อลงมานะครับเพราะว่า SET ลงนั่นเอง จะเห็นว่า 3 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 23% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 46%เกือบ 50% แต่ว่า1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ ลบย่อลงไปนะครับลบไป 8.75%ไม่มี PE ไม่มี yield ไม่มี DPS ไม่มีการปันผล แถมว่าราคากำไรสุทธิยังติดลบต่อหุ้นลบ 0.35 นะครับ ถือว่าแหมมันทำไมมันลบได้รุนแรงขนาดนั้น แล้วทำไมพุ่งขึ้นมานะครับ ซึ่งอันนี้เราก็คาดคะเนด้วยราคานะครับจากกราฟนะครับ ก็จะเห็นว่าเมื่อเป็นอย่างนี้นะครับ ราคาเขาก็จะเป็นตามจังหวะ life cycle ของเขาก็คือ เมื่อเขาขึ้นสูงสุด ครับเมื่อเขาขึ้นสูงสุดเสร็จ เขาก็ต้องค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าตอนนี้เลือกข้าง แล้วก็เป็นขาลง เพราะฉะนั้น จังหวะถัดมาท่านนักลงทุนก็มารอรับที่ 0.40สำหรับ RABBIT นะครับ มีโอกาสที่จะลงมาที่ 0.40 เห็นได้จากอะไรครับ MACD sideway down ลงมา RSI ก็ชี้ลงนะครับ แล้วก็volume ไม่เข้า วันนี้ก็มี เข้าเพียง 62.57 แต่เป็น volume ขายซะส่วนใหญ่ เป็น volume สีแดงคือเป็น volume นิยมขาย ส่วนว่า 62 ล้านเนี่ยเขาก็จะขายอยู่ประมาณสัก 50 กว่าล้าน ส่วนอีก 10 อีกไม่กี่ล้านก็จะเป็น volume ซื้อ ก็เป็นชาวดอยซะส่วนใหญ่ที่ หลงเข้ามา แล้วก็ติดดอย แล้วก็ถ้าไม่รีบออกตอนนี้ก็จะติดดอยต่อไป เพราะเขาราคาจะ sideway down ลงมาตามจังหวะของการเคลื่อนตัวของราคาคือ เมื่อมันขึ้นไปสูงสุดมันก็ต้องลงมาต่ำสุดนะครับ จากจังหวะนี้นะครับ เมื่อเขาพุ่งขึ้นไปสูงสุดครับ พุ่งขึ้นไปสูงสุดเขาก็ต้องลงต่ำสุด แล้วก็ขึ้นกลับไป เป็นจังหวะเป็น life cycle ไปเรื่อยนี่คือจังหวะของราคาหุ้นนะครับ ยังไงเขาก็ต้องกลับมาแต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นขาลง ถ้าเกิดท่าน จะเก็งกำไรท่านก็ ออกแล้วก็ไปรอรับในจังหวะข้างล่างนะครับ อันนี้คือ RABBIT นะครับตัวที่ 2 จะมาตัวที่ 3 สุดท้ายของวันนี้ก็คือ SIRI นะครับ เราจะมี 5 ตัวนะครับ SIRI ก็ยังคงเป็นจังหวะ sideway down ลงมา เพราะว่าอะไรครับ 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 1.63%เองซึ่ง1เดือนก็ผ่านมาก็ลบไป 0.53 แล้ว1 week ก็ลบไป 3%นะครับ มี PE 4 4.97 เท่านะครับ มี PE น้อยๆนี่ก็ถือว่ายังคง มันอยู่ที่ธรรมาภิบาลของบริษัทเองนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้นอยู่ที่ธรรมาภิบาลนะครับ แล้วก็ยิวอยู่ที่ 7.38 ก็ถือว่าสูงนะครับ แล้วก็ EPS อยู่ที่ 0.19 แล้วก็มี DPS เพียง 0.10 นะครับ ไปดูจังหวะของเขาคือจะย่อตัวลงไปต่อนะครับ เห็นว่าย่อตัวลงไปต่อแม้ว่าตอนนี้ยังคงมีparabolic SAR รองรับอยู่ด้านล่าง แต่โดยหลักการแล้วเมื่อเขาขึ้นไปที่จุดสูงสุดแล้ว เขาก็จะต้อง sideway down ลงมา คือมันเป็นไปตามวัฏจักรของวงจรชีวิตหุ้นนะครับเมื่อขึ้นไปสูงสุดมันก็ต้องลงมาต่ำสุด แล้วเมื่อต่ำสุดมันก็ต้องดีดกลับขึ้นไปที่สูงสุดเพราะว่าเขามีเส้น2รายวันอยู่ตรงนี้พอดี เพราะนั้นโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปก็ต้องรอจังหวะให้มันมาชนกันพอดี นั้น เราก็อาจจะรอก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบเข้าสลับสิริถ้าจะเข้าก็เข้าที่ 1.83 นะครับเพื่อสวิงเด้งเด้งกลับขึ้นไปนะครับสลับสิริจะเป็นจังหวะนี้นะครับตอนนี้ก็ ราคามันก็เป็นไปตามจังหวะธรรมาภิบาลคือ เมื่อมีข้อกังขานะครับ แล้วก็ราคาก็เลยต้องย่อตัวลงมาเพราะนั้นก็ต้องรอลุ้นว่าคุณชูวิทย์นั้น จะหายจากอาการเป็นโรคมะเร็งกลับมาแฉต่อได้หรือเปล่าก็ต้องรอลุ้น คุณชูวิทย์กันนะครับช่วงนี้นั้นก็ไปรักษาสุขภาพนะครับ ก็ต้องรอกลับมาให้ท่านชูวิทย์เอาหลักฐานต่างๆให้ รองโจ๊กนะครับ เพื่อไป สรรหาต่อในคดีต่างๆแต่ว่าตอนนี้เข้าใจว่าคดีหยุดทุกอย่างเพราะว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้บริหารประเทศเป็นเจ้าของประเทศ ก็แน่นอนว่าก็ต้องชะลอแล้วก็ไปทำงานทางด้านของกำนันนกกันก่อนนะครับเราก็พูดถึงการเมืองกันคือเราต้องรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง รู้คร่าวๆก็ยังดีนะครับเป็นนักการเมืองหมายว่าเป็นนักลงทุนต้องรู้เกี่ยวกับการเมืองบ้างเราจะได้รู้ว่าทำไมเขาไม่เอาเขาไม่เล่นงานสิริสักทีแม้ว่าส่งหลักฐานให้กับรองโจ๊กรองโจ๊กก็ไปถ่วงไว้ก่อนเพราะว่าเจ้านายเคยเป็นอดีต ผู้บริหารของสิริก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของ ธรรมาภิบาลท่านลงทุนก็ลองพิจารณาเอาเองว่าอยากเข้าไปเก็งกำไรเมื่อไหร่ก็ลองเข้าไปแต่ว่าจังหวะที่ดีก็คือราคาที่ 1.83 เข้าไปที่ตรงเป็น 1.83 มันจะเด้งขึ้นไปนะครับเราก็รอจังหวะนี้ ตัวสิริเนี่ยยังคงมีโอกาสที่ทำกำไรต่อไปนะครับ ก็เมื่อลงมาที่ 1.83 เสร็จมันจะเด้งกลับขึ้นไปก็ต้องรอจังหวะนิดหนึ่งนะครับสำหรับสิริก็เรียนให้ท่านทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับว่าถ้าสิริยังคงยืนเหนือเส้น2รายวันได้ราคามันจะดีดกลับขึ้นไป ตรงนี้ก็ดูเหมือนว่าเขากำลังจะเลือกข้างเป็นขาขึ้นหรือขาลงใน Bollinger Band บอกนะครับ ปรากฏดูอย่างนี้ก็ time frame week บอกว่าต้องเป็นขาลงเพราะฉะนั้น time frame day ก็ต้องมีโอกาส อาจจะเป็นไปตาม time frame week ก็คือ เมื่อ time frame week มีโอกาสลง time frame day ก็ต้องลงต่อไป แล้วก็เราต้องดูจากอะไรครับ MACD แล้วก็ RSI นะครับ แล้วก็ volume แสดงว่า volume ลงอะไรลงเพราะนั้นราคาของสิริก็อาจจะย่อตัวลงได้ต่อ แต่ในช่วงแค่ช่วงจังหวะเวลาเหล่านี้เท่านั้นนะครับถ้าเขาปรับจังหวะได้เขาจะดีดกลับขึ้นไปอันนี้ก็อยู่ที่ ผู้บริหารแล้วก็ กับผู้บริหารรุ่นเก่าๆลองทำอภิบาลกันยังไงให้เกิดประโยชน์ขึ้นมาราคาก็จะดีดกลับขึ้นมาแล้วก็อาจจะไปต้องไปให้จีนสีเทาเข้ามาซื้อ ไอ้ คอนโดต่างๆนานาเยอะแยะเยอะแยะนี่ให้จีนสีเทาเข้ามานะครับก็มาซื้อเอาเยอะแยะก็จะไปลองไป ให้ใช้พาสปอร์ตฟรีวีซ่าฟรีอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะมาเอื้อประโยชน์ต่อกันและกันท่านก็ลองดูแล้วกันแล้วก็มันก็อาจจะเป็นเรื่องหนักเรื่องหนาในอนาคตถัดไป ก็พิจารณาดูแล้วกันถ้านักลงทุนถ้าเห็นชั่นเห็นด้วยเห็นมีโอกาสแบบนี้ท่านก็ลอง พิจารณาเก็งกำไรดูนะครับเป็นจังหวะของ SIRI หรือเปล่าแต่ว่าถ้าเป็น แอดมินก็บอกว่าโบกมือลาได้เลยนะครับสำหรับ SIRI คืออย่าเข้าไปเล่นนะครับถ้าไม่มั่นใจแล้วก็ไม่ออกเร็วเข้าเร็วหมายความว่า ถ้าท่านไม่เช่นไม่เล่นชัวร์ในการเข้าออกหรือทำเป็น day trade เข้าเช้าออกบ่ายเข้าบ่ายออกเช้าทำกำไรไปแต่ละวันก็อันนี้ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะมีความเฉลียวฉลาดแล้วก็ ลูกล่อลูกชนทันเกมเขาหรือเปล่าก็ระมัดระวังด้วยนะครับท่านนักลงทุนครับอันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับ5ตัวนะครับที่เรานำมาเล่าให้ท่านฟังว่าจังหวะมันเป็นอย่างไร ก็ขอให้ท่านระมัดระวังด้วยนะครับในการที่เก็งกำไรนะครับแต่ว่าสุดท้ายทาง Channel ก็อวยชัยให้พรให้ท่านได้กำไรกลับฟื้นคืนขึ้นมานะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับกราบขอบคุณสำหรับท่านนักลงทุนที่กรุณาโอนเงินสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามาด้วยนะครับกราบขอบคุณอย่างสูงไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ
Give it to me like.